ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาใส่ปั๊มน้ำกันครับเอ้ยไม่ใช่ปั๊มน้ำวาวล์น้ำครับ วาวล์น้ำของ โตโยต้า อัลติสดูโอ้ ครับ วาวล์น้ำตัวนี้จะอยู่ใต้ ไดชาร์จนะครับ ตรงนี้ครับปั๊มน้ำเป็นรูครับ มาดูวิธีใส่ครับวิธีใส่ก็ ให้เราเสียบตรงไอ้ตูดสปริงครับดันเข้าไปแล้วก็ให้ mark ไอ้ที่รูระบายอากาศ ตรงนี้ครับชี้อยู่ข้างบนครับชี้ชี้ขึ้นมาทางไอ้ ไดชาร์จนะครับก็เสียบเข้าไปอย่างนี้เลยครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้เลย เสียบเข้าไปอย่างเงี้ย มันจะมีโอลิง ขอบยางอยู่แล้วแต่ถ้า ใครอยากจะ ใส่ กาวยางเพิ่มก็ใส่ได้ครับผมจะใส่กาวยางเพิ่มสักหน่อยแล้วกัน อย่าใส่เยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไป โดนไอ้ ทางน้ำครับ เดี๋ยวไปอุดตันตามท่อน้ำต่างๆใส่พอ นิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวผมใส่ประมาณนี้กัน ใส่กาว ใส่แค่นี้พอ โอเค จะมีน็อตยึดอยู่สองตัวครับเป็นน็อตเบอร์สิบ อ่ะ เราก็ทำการเล็งนะครับใส่ ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เสียบขึ้นเสียบเข้าไปอย่างนี้ครับแล้วก็ให้ตัว mark ชี้อยู่ข้างบนครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูครับ ทำการเสียบเลยครับ อ่า โอเคครับเสียบได้แล้วก็ จะมี ฝาฝามันก็เอามาสวมเลยครับ ฝาท่อน้ำ สวมให้ตรงครับมีสองรู อ่าโอเคครับแค่นี้ครับใส่วาวล์น้ำ ไม่ยากครับทำเองได้ครับก็ อย่าลืมเปลี่ยนวาวล์น้ำทุก ตามที่สเปคเขากำหนดไว้นะครับถ้ามีงบให้พยายามเปลี่ยนถ้ามีงบให้เปลี่ยนทุกปีได้ยิ่งดีครับ หรือ อย่างน้อยก็ สองสาม ปีเปลี่ยนทีก็ได้ครับไม่ต้องรอให้มันเสียนะครับถ้า วาวล์น้ำเสีย อยู่ๆวันดีคืนดีไม่เปิด ความร้อนขึ้นครับต้องได้ทำเครื่องใหม่นะครับ แค่นี้นะครับก็ทำการยึดน็อตให้ตึง ก็ใส่ง่ายๆครับวาวล์น้ำ ถ้ารถท่านวิ่งมาหลายกิโลเป็นหมื่นเป็นแสนก็อยากจะเปลี่ยนวาวล์น้ำก็สามารถเปลี่ยนเองได้นะครับ เบอร์สิบสองตัว โอเคครับ ก็วาวล์น้ำก็เปลี่ยนง่ายๆครับ ไม่ยาก รุ่นนี้จะอยู่ใต้ ไดชาร์จนะครับ ใกล้ๆกับสายพานมูเล่ข้างด้านข้างคอมแอร์นะครับ อ่าเป็นพวกอัลติสดูโอก็เปลี่ยนไม่ยากนะครับ ลองเปลี่ยนเองได้นะครับ โอเคครับ ก็อย่าลืมฝากกด ติดตามคลิปไว้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ